สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ศึกมวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์นะครับจากเวทีมวยอตกสาม ถ่ายทอดสดช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นซ้ายลำดวนนายกหนุ่มศาลายาวันนี้พบกับท่านราชมงคลทีเคยุทธนา คู่นี้พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับ คู่ที่สองก็จะเป็นพลังเพชรสสใต้แปดริ้วนะครับวันนี้ตอบหนักให้คู่ชกปอนด์หนึ่ง ร้อยยี่สิบสองต่อร้อยยี่สิบสามครับคู่ชกก็คือไข่มุกขาววจักรวุฒิพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ คู่ที่สามเป็นมวย มาแทนทั้งคู่นะครับยกมารู้ตัวประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับน้องบิวศิษย์ปาโอ วันนี้ชกกับทางด้านวุฒิเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ และเพลงของรายการวันนี้ก็จะเป็นยอดสยามสจวิชิตแปดริ้วนะครับนักชกจอมเขาจากร้อยเอ็ด วันนี้พบกับทางด้านเดชทรงวุฒิศิษย์ดรชันชัยนะครับที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ นี่คือรายการมวยประจำวันนี้นะครับ มาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้านี้ คู่แรกนั้น ซ้ายลำดวนนะครับมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก ลดอยู่ ศูนย์จุดหก นะครับส่วนทางด้านมงคลก็มา หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า ลดอยู่ ศูนย์จุดห้า คนหนึ่งลด ศูนย์จุดหก คนหนึ่งลด ศูนย์จุดห้า นะครับ คู่ที่สองพลังเพชรมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่าพิกัดนะครับส่วนคู่ชกคือไข่มุกขาวเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหกครับลดอยู่ ศูนย์จุดหก คู่ที่สามครับน้องบิวศิษย์ผาโอมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่าพิกัดส่วนวุฒิเดชก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่นะครับลดอยู่ หนึ่งจุดสี่ คู่เอกของรายการวันนี้นะครับยอดสยามสจวิชิตมาหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เท่าพิกัดส่วนเดชทรงวุฒิก็มาหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เท่าพิกัดนี่คือน้ำหนัก เมื่อเช้านะครับ อย่าลืมนะครับแฟนคลับที่ต้องการหาข้อมูลนะครับอยากดูบรรยากาศราคาเรทไหลต่อไหลรอง ราคาช่วงมวยรายพักยกนะครับขอแนะนำ แอท พี เค สองสี่ นะครับเป็นรายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับที่นี่การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับราคาสดๆจากขอบเวทีมีมวยให้ชมสดๆนะครับออกตัวได้ตลอดเวลานะครับราคาร้อยละบาทหนึ่งร้อยห้าสิบต่อหนึ่งที่นี่เปิดให้จิ้มได้แทงได้นะครับใช้สิ่งดีๆจากที่ตรงนี้นะครับเป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองได้นะครับแฟนคลับที่สนใจนะครับเข้าไปสมัครได้เลยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับท่านก็ไปกรอกข้อมูลนะครับในลิงก์ หากท่านไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับผมพร้อมที่ให้คำแนะนำตลอดเวลานะครับ มาดูมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นซ้ายลำดวนจาก ศรีสะเกษนะครับซ้อมอยู่ที่สกสุไหงยิม ตัวนี้หนักแรงครับแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยลดน้ำหนัก ไป แทบมีปัญหานิดนึงนะครับวันนี้เจอกับราชมงคลนะครับทีเคยุทธนานักมวยจากโคราชนะครับซ้อมอยู่กับยุทธนาเกียรติประพัฒน์ตัวนี้เก่งนะครับระดับภาคอีสานเนี่ยหาตัวจับยากเหมือนกัน เด็กหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงที่ฝีมือดีเก๋าเกมครับตัวนี้ ซ้ายลำดวนเนี่ยจะได้สูงนิดหนึ่งแต่ว่าราชมงคลจะได้หนา วันนี้เนี่ย มวยคู่นี้ไม่ห่างนะครับแต่ผมชอบไปที่ความเก๋า ความรวดเร็วของทางด้านราชมงคลนะครับเปิดหัวมา น่าติดตามครับราชมงคลทีเคยุทธนานะครับคู่ที่สองนั้นพลังเพชรสสต้อยแปดริ้วพบกับไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับพลังเพชรนี่ซ้อมอยู่กับสสต้อยแปดริ้วครับฝีมือดีหนักหน่วงช่วงหลังเจอแต่คู่ชกใหญ่ๆเจอแกร่งๆก็ มีแพ้มานะครับส่วนไข่มุกขาวเนี่ยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยยังไม่เท่าไหร่นะครับวันนี้ตอมหนักให้ปอนด์หนึ่งไม่น่ามีปัญหาครับผมให้เป็นที่เด็ดนะครับพลังเพชรสสต้อยแปดริ้ว น่าจัดหนักๆนะครับมวยคู่นี้ คู่ที่สามของรายการนะครับมวยรู้ตัวประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับน้องบิวศิษย์ป๋าโอ ซ้อมอยู่ศิษย์ป๋าโอนะครับ หนักแรงทุกลูกวันนี้เจอมวยเข่าอย่าง วุฒิเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับจากโคราชซ้อมอยู่กับเฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้าเมื่อเช้านี้วุฒิเดชลดอยู่ หนึ่งจุดสี่ ปอนด์ เข่าในเหนียวหนึบเช่นกันนะครับคู่นี้วุฒิเดชเสียเปรียบรูปร่างนิดหนึ่งแต่ว่าความแกร่งกระดูกมวยไม่เป็นรองคู่นี้ไม่ห่างนะครับแต่ผมยังชอบไปที่ความมั่นคงของ วุฒิเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับคู่ที่สามของรายการ มาถึงคู่เอกวันนี้นะครับยอดสยามสจวิชิตแปดริ้วนะครับนักชกจอมเก๋าคู่นี้อายุยี่สิบห้าปีเท่ากันนะครับระหว่างยอดสยามกับเดชทรงวุฒิยอดสยามจากร้อยเอ็ด มวยทีมงานผู้จัดนะครับมวยโปรโมเตอร์หนักแรงทุกลูกฝีมือดีแต่วันนี้เจอยาวเจอใหญ่ฝีมือดีเช่นกันกับเดชทรงวุฒิศิษย์ดรชันชัย ตัวนี้เก่งนะครับช่วงหลังมาก็ ร่างกายดีวันนี้นะครับยอดสยาม หนักแรงแต่เสียเปรียบรูปร่างเดชทรงวุฒิ ตีนหน้าหนักแรงรวดเร็วเข่าแหลมแทงเจ็บ น่าติดตามครับวันนี้เป็นรองต้องรองเป็นต่อต้องต่อนะครับเดชทรงวุฒิศิษย์ดรชันชัยได้เปรียบรูปร่างวันนี้น่าติดตามครับ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่ราชมงคลทีเคยุทธนาครับเขาเกมหนักแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดี น่าเอาตัวรอดได้ครับเปิดหัวมาน่าติดตาม คู่ที่สองครับให้เป็นทีเด็ดครับวันนี้พลังเพชรสสต้อยแปดริ้วเขาเกมหนักแรงกว่าเขากว่านะครับวันนี้จัดมาหนักๆนะครับเป็นทีเด็ดตัวที่สอง ส่วนตัวที่สามครับคู่นี้ไม่ห่างนะครับใกล้เคียงกันแต่ผมยังชอบไปที่ความเก๋าความหนักแรงเข่าเหนียวหนึบของวุฒิเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้า และคู่เอกของรายการวันนี้ชอบไปที่มวยที่ฝีมือดีรูปร่างสูงใหญ่กว่านะครับวันนี้เดชทรงวุฒิศิษย์ดร.ชาญชัยนะครับสองตัวกลับบ้านวันนี้ครับผมชอบไปที่ราชมงคลทีเคยุทธนากับทางด้านพลังเพชรสสใต้แปดริ้วนะครับ ขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ข้างๆผมมาโดยตลอดนะครับเป็นกำลังใจร่วมคอมเมนต์อย่างสุภาพแบบเป็นพี่เป็นน้อง และแฟนคลับนะครับที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ผมนะครับ บันทึกเบอร์โทรครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์นะครับขึ้นไลน์ผม ท่านก็ทักเข้ามาแจ้งว่ามีความประสงค์จะเข้ากลุ่มไลน์นะครับผมก็จะ เชิญเข้ากลุ่มไลน์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับครอบครัวเล็กๆนะครับแต่ว่า มีดีนะครับน่าจะมีดีให้กับแฟนคลับสุดท้ายนี้ก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ